ใครที่จะต้องบินเข้าออกจากสุวรรณภูมินะคะ เช้ามากหรือว่ากลับมาถึงค่ำมากแล้วอยากจะหาที่พัก อยากจะหาโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆกับสุวรรณภูมินะคะ วันนี้ตามเรามาเช็คอินที่นี่เลยค่ะ Le Méridien Suvarnabhumi Bangkok Golf Resort and Spa ค่ะ
ทิพยประกันภัย Oasis Spa Thailand Booking.com
พี่การสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โห
มาถึงแล้ว
มาถึงแล้ว Le Méridien
ครับ
นี่เอาจริงมันห่างจากสุวรรณภูมิประมาณแค่ไหนต่อ
10-20 นาที ครับผมเพราะว่าเรามีบริการ shuttle service ฟรี ทุกครึ่งชั่วโมงด้วย
24 ชั่วโมงไหม
ใช่ไม่มีทางตกเครื่อง
โอ้โห แต่ว่าต้องแจ้งก่อน
ใช่ครับจองล่วงหน้าก่อน24 ชั่วโมงครับ
แต่ว่าอุ้ย
เพื่อความชัวร์
อย่างนี้สะดวกสบายเลยเนาะสำหรับคนที่มา
สะดวกมาก สะดวกมากครับ
เดี๋ยวเราวนไปนั่งคุยตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวเผื่อแขกเผิกผ่านทางนี้อะไรอย่างนี้
ได้ครับ ได้ครับ
โอ้โห นี่เอาจริงๆเพิ่งเคยมานะเนี่ย
เหรอฮะ
แล้วบินเข้าออกสุวรรณภูมิตลอดไม่เคยแวะเวียนมาทาง
อืม
Le Méridien เลย
อ๋อยินดีที่ได้ต้อนรับพี่การครับผม
คอนเซ็ปต์เขาเป็นยังไงอะต่อที่นี่
คือถ้าพูดถึงเรื่องของแบรนด์ Le Méridien แล้วนะครับคือแบรนด์ Promise ของเขาเนี่ยก็คือเรื่องของ Destination Unlock ใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าได้ไปพักที่แบรนด์ Le Méridien ที่ไหนแล้วเนี่ยเขาจะได้สัมผัส ประสบการณ์ของแบรนด์ Le Méridien ที่อยู่ในท้องที่นั้นๆมันก็เลยกลายเป็นคำว่า Destination Unlock ใช่ไหมฮะ อย่างของที่นี่เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยที่นี่เป็นเมืองปากน้ำใช่ไหมฮะที่ Le Méridien Suvarnabhumi ของเราเนี่ยคือตรงล็อบบี้ของเรานะครับถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าเดินเข้ามานะครับจะเห็นว่าข้างบนโถงมันจะเป็นทรงโค้งซึ่ง
เป็นแบบนี้
ใช่ใช่ใช่เป็นทรงโค้งเพราะว่าเขาได้แรงบันดาลใจมาจากท้องเรือเอี้ยมจุนเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยคือที่นี่เป็นเมืองปากน้ำใช่ไหมฮะแล้วเรามีการติดต่อค้าขาย
ทางเรือ
ทางเรือกับลูกค้าคนจีนอะไรเงี้ยครับ
โอ้โห
ก็เลยมันเป็นคอนเซ็ปต์ที่ว่าคุณลูกค้าจะมาเช็คอินกับเราบนเรือ ซึ่งพี่การจะสังเกตได้ว่าล้อมรอบเราจะเป็นแม่น้ำใช่ครับก็คือเป็นเรือ
หมายถึงเราออกแบบให้น้ำล้อมรอบตรงนี้
ถูกต้องถูกต้องครับคือลงไปถึงข้างหลังเลย ก็คือเหมือนคุณลูกค้าเช็คอินบนเรือ ครับผมก็คือเป็นวิถีชีวิตของเมืองปากน้ำแล้วก็ตรงนี้อีกนิดนึงนะครับพอดีว่าแบรนด์ Le Méridien เนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับงานศิลปะนะฮะแล้วแต่ละที่เนี่ยเขาก็จะมีตัวarrival art ของแต่ละที่ จะไม่เหมือนกันอันทางด้านหลังอ่ะคือตะขอเบ็ดแล้วก็อันนี้คือทรายดักปลาคือแสดงออกถึงวิถีชีวิตริมน้ำของคนในเมืองปากน้ำ
ตรงนี้ที่เรายืนอยู่นี่คือเป็นแบบล็อบบี้อยู่ก่อนนะตรงนี้ reception
ใช่ครับเป็นล็อบบี้ของ
แต่เดี๋ยว อันนี้เป็นจุดที่สองตอนนี้ตรงนี้เป็นอะไรยังไงบ้างต่อ
จุดที่2นะครับของแบรนด์ Le Méridien เนี่ยตรงนี้คือแทบจะเรียกได้ว่าเป็นหัวใจของแบรนด์ Le Méridien เลยก็ได้นะครับ ตรงนี้เรียกว่า Le Méridien Hub ซึ่ง Le Méridien Hub เนี่ยเขาจะประกอบไปด้วยLatitude Bar นะครับ ชื่อของ Latitude Bar ของเราก็คือ Latitude 1339 นะครับ ชื่อของเขาเนี่ยมีความเป็นมาตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าที่ Latitude Bar ของ Le Méridien ที่ไหนอยู่ใกล้เส้น Latitude เส้นไหน Latitude Bar นั้นจะต้องตั้งชื่อตามเส้น Latitude นั้น อย่างเช่นที่Le Méridien Bangkok ก็เป็น Latitude 13 เหมือนกัน ดังนั้นเราก็เลยเป็น Latitude 13 เหมือนกัน แต่ว่าเราจะต่างอีกนิดนึงเป็น 1339 ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่ามี Le Méridien ที่ไหนใกล้เส้น longitude bar ที่ Le Méridien นั้นก็จะชื่อว่า longitude bar คอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือเขาจะเป็น transformative bar นะฮะซึ่งตอนเช้าเนี่ยเขาจะเป็น coffee house ตอนกลางวันนะฮะเป็นทานกาแฟ
เต็มเลย
มี pastries อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอตอนเย็นปุ๊บ
เป็น
เขาก็จะเปลี่ยน mood ละฮะเขาจะเป็นบาร์ก็จะกลายเป็น sparkling bar
อื
นะครับ
ม
ซึ่งการที่เราจะบอกให้คุณลูกค้าว่า Coffee House ของเราได้เปลี่ยนเป็นบาร์แล้ว คือเขาจะมีdisplay ข้างหลัง ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะเห็นเป็นแบบว่าเป็น decoration ใช่ไหมครับ
เออ
แต่ว่าถ้าเกิดสมมุติว่าเราถึงเวลา5โมงปุ๊บเขาจะมีการเปลี่ยน
ปั๊บโฉบ
พลิก ใช่ ก็จะพลิกโฉมตรงนี้ ใช่ครับ นี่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 
ไรแรง
เปิดได้ไหมปุ๊บ
เหมือนอะไรอะเซเว่นช่วงขายแอลกอฮอล์ได้เลยขายบุหรี่
นี่จะเปิดอย่างนี้
ส่วนตรงนี้คืออะไรอะต่อ
อันนี้คือส่วนต่อขยายจากตรง Latitude Bar ที่เรา ไปชมกันมาเมื่อกี้นะครับผม
อ่า
ซึ่ง เมื่อก่อนเนี่ยตรงนี้เนี่ยคือยังจะเป็นพื้นที่ที่เป็น outdoor อยู่ แต่ว่าเราต้องการที่จะเปิดพื้นที่ให้คุณลูกค้าได้มีพื้นที่ในการทานกาแฟมากขึ้นนะฮะ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ที่เราเปิดเพิ่มตรงนี้เนี่ยตอนเย็นมันจะมีดนตรีสดตั้งแต่เวลา2ทุ่ม
ทุ่ม
จนถึง4ทุ่ม45
ที่มารอ มุมนี้เป็นอะไรอะเนี่ยต่อ
ตรงนี้นะครับพี่การคือมันจะเป็น Discovery Courtyard มันจะเป็นสวนใจกลางรีสอร์ทที่เรามีไว้ปรับ mood ทำให้ความเป็นรีสอร์ทมันชัดเจนยิ่งขึ้นนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยพื้นที่ตรงนี้คุณลูกค้าสามารถมาใช้แบบมานั่งอ่านหนังสือหรือทานกาแฟได้เลย แล้วก็มีน้ำตกมีเป็นบ่อน้ำคือจะใกล้ธรรมชาติมากขึ้นนะครับ Wedding Reception งานแต่งงานหมั้น
สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ได้
จะสวยมากครับ
อ๋อโอเค
Organizer จะชอบมากเพราะว่าดอกไม้ไม่ต้องลงเยอะ เพราะว่ามันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว
อ่า โอ้ยมุมนี้ชิลอีกแล้วทำไมชิลทุกมุมเลย
ชิลทุกมุมครับชิลทุกมุม
เออแล้วมุมนี้รีสอร์ทมากๆเลยอะแล้วใครจะคิดว่าอยู่ใกล้สุวรรณภูมิคะ
ใช่ครับ เป็นสระว่ายน้ำ Infinity Pool นะครับ ตรงนี้ซึ่ง ก็จะแยกเป็น 2 ส่วนนะฮะ คือถ้าเกิดว่าเป็นมีน้องๆมาก็คือจะมีสระเด็กอยู่ฝั่งนู้น นะครับผมสระ Infinity Pool ของเราอ่ะ คือวิวของเขาก็จะเป็นวิวออกไปทางสนามกอล์ฟเป็น lake view อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็เป็นทะเลสาบตรงนู้นด้วย
ใช่ครับตรงนี้ครับ จะได้วิวตรงนี้สวยๆครับผม
ส่วนมุมนี้เป็นมุมสบาย
สบายอีกแล้ว
อืม
ชิลเสร็จแล้วก็มาสบายต่อ
<laughs>
สปาตัวนี้นะครับจะเป็นตัว Signature Spa ของแบรนด์ Le Méridien อีกเช่นกันนะครับชื่อว่า
อืม
Expo Spa by Le Méridien ครับผมซึ่งเป็น
อืม
Expo Spa แรกในประเทศไทย ถ้าจะเป็น Expo Spa แรกใน Southeast Asia ด้วยซ้ำ
โอ้ยด้านในของ Kids Club ก็แบบสีสันของเด็กเด็กต้องชอบ
ใช่ครับ ชอบชอบชอบมากครับ
อืม
เพราะว่าคือพอเวลามีคุณลูกค้ามาแล้วคือ หรือถ้าเกิดว่าเป็นลูกค้าไปตีกอล์ฟอะไรเงี้ยครับก็คือจะฝากน้องๆมาเล่นที่นี่
อืม ดู เดี๋ยวมาดูห้องกันบ้างดีกว่าค่ะก่อนอื่นเลยต่อทั้งหมดมีกี่ห้องนะทั้งหมด
ห้องพักของ Le Méridien Suvarnabhumi Bangkok Golf Resort and Spa นะฮะจะมีทั้งหมด 223 ห้องด้วยกัน ประมาณ 3 room type ครับ
อื
ซึ่งใน
ม
3 room type เนี่ยเขาก็จะมีการซอยย่อยออกไป เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกัน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูเท่าที่จะดูได้เพราะห้องเขาก็เยอะอยู่แต่ว่าอันนี้เป็นเริ่มต้น
ครับผม ครับ
room type ไหนดีอันนี้
เราจะเริ่มที่ห้อง Grand Deluxe ก่อน
Grand Deluxe นะคะซึ่งอันนี้เป็นระเบียงของ
ครับ
Grand Deluxe
ใช่ครับผม คือจุดเด่นของห้องพักเราอะครับ ทั้ง 223 ห้องเนี่ย
อืม
ทุกห้องจะหันหน้าออกสนามกอล์ฟหมดเลย จะเป็นวิวสนามกอล์ฟหมดเลย
วิวสนามกอล์ฟ
ใช่ แล้วก็ห้องเริ่มต้นของเราจะอยู่ที่ 48 ตารางเมตร
อืม
ซึ่งเริ่มต้นก็ใหญ่เลย
โหในห้องก็คือน่าพักอ่ะ
ครับ
อันนี้ถือว่าเป็น twin ถูกไหม
ใช่ครับ เป็นเตียง twin ครับ
แต่เป็น twin ที่ใหญ่มากเลยนะ
twin queen ใช่ครับ ค่อนข้างใหญ่
เตียงหน้านอนเฟอร์นิเจอร์ก็ออกแบบให้มีความกลิ่นอายความ luxu มุมนี้เป็นมุมทำงาน
ใช่ครับ ตรงนี้จะเป็น station desk
โต๊ะทำงานซึ่ง
ใช่ครับ
ดูของทุกอย่างมีให้นะคะใครจะมาใส่ใครมีอะไรไม่มีอะไรมาอะไรอย่างนี้ได้
ใช่ครับ ฟรี Wi-Fi ครับ Wi-Fi ก็ฟรี อันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าอยากจะสั่งin room dining หรือว่าจะดูตาราง shuttle service ก็คือสแกนจากอันนี้ได้เลย
อันนี้ดี shuttle service เพราะว่าอย่าลืมว่าคนที่มาพักที่นี่เนี่ยบินกับที่สุวรรณภูมิ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็แบบคนที่ flight ค่ำ flight เช้า
ใช่ครับ สามารถตรวจดูเพื่อความมั่นใจได้
อืมแต่ต่อบอกแล้วว่า
ครับผม
24 ชั่วโมงยามคืน
24 ชั่วโมงทุกครึ่งชั่วโมง
โอ้โหชุดเครื่องนอนเขานี่ไม่ต้องพูดถึงเนาะคือแบบมีความแบบ
ใช่ครับ อันนี้คือจะเป็น bedroll ของแบรนด์ Le Méridien ครับ
อืม
ถ้าเป็น Le Méridien ที่ไหนเนี่ยคือตัว bedroll ของเขาอะคือนี้ จะเป็นตัว cover จะเป็นลายนี้เลยของลาย Le Méridien
อ่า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 
ส่วนซองนี้นะครับคือของแบรนด์
อืม
Le Méridien นะชื่อว่าDiscovery Envelope
อืม
ซึ่งใน Discovery Envelope เนี่ยนอกจากว่ามันจะมีตัวเมนู in room dining แล้วนะครับ
อืม
คือแนะนำสปานะครับ
อืม
แล้วคืออยากจะให้ ทุกท่านที่พักกับเรานะครับ สังเกตตรงช่องนี้นะฮะซึ่งช่องนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่
อืม
2 อย่าง อันแรกเราอยากจะแนะนำก็คือเป็นตัวนี้นะฮะ
เป็นจอด้วยเหรอ
Indulge ตัวนี้ก็คือจะเป็นใบที่คุณลูกค้าสามารถนำไปแลกกาแฟได้ที่ Latitude Bar
อ๋
ที่เราเพิ่ง
อ
ไปดูมาเมื่อกี้ครับผม
อ่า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 
เป็นกาแฟ ฟรี
อ่า
นะครับ ต่อคืน
ต่อคืน
ใช่
อืม
ได้2ใบนะครับ
อืม
ถ้าไป Le Méridien ที่ไหนนะครับ
อืม
ความลับเลยต้องดูซองนี้ให้ดี เพราะว่าซองนี้มีกาแฟฟรีนะครับทุกคนอีกอันนึง
อืม ทุกเลอเมอเลยเหรอ
ใช่ครับ อีกอันนึงนะครับที่เราเพิ่งปล่อยตัว พันธมิตรทางศิลปะล่าสุดไปนะครับของแบรนด์
อืม
Le Méridien เนี่ยเขาจะมีแบรนด์โปรแกรมหนึ่งที่ชื่อว่า Unlock Art นะครับซึ่ง
อืม
Unlock Art ก็คือ เขาจะเป็นศูนย์ศิลปะเขาเรียกว่าเป็น collab กับแบรนด์ Le Méridien เนี่ยเขามีคอนเซปต์ที่ว่าประตู คีย์การ์ดที่ใช้เปิดห้องพักเนี่ยนอกจากจะเป็นคีย์การ์ดที่ใช้เปิดห้องพักแล้วเนี่ย
อ่า อืม
ยังเป็นกุญแจที่ใช้เปิดประตูแห่งศิลปะได้ด้วย
อ่า
ฮะซึ่งเมื่อเดือนนี้นะครับเราเพิ่งประกาศ Art Partnership ของเราไปนะครับชื่อ MMAD หรือมันมัน
อืม
Art Destination ที่ห้างSeacon Square ศรีนครินทร์นะครับ
อืม อืม
ซึ่งค่อนข้างใหญ่ใหญ่มากนะฮะสองชั้น
อืม อืม
อันนี้เนี่ยจะเป็นตัว คูปองที่ชื่อว่า Discover นะครับ
อ๋อ
ซึ่งคุณลูกค้าสามารถเอากุญแจห้องพักคีย์การ์ดนะครับไปกับบัตรตัวนี้
อืม อืม
นะฮะแล้วพอไปเข้าไปดูงานศิลป์ที่นู่นนะครับถ้าเกิดว่า
อืม
มีงานศิลป์ชิ้นไหนที่เขาร่วมรายการ หรือว่ามีงาน exhibition อันไหนที่เขาร่วมรายการสามารถ
อ่ะ
ใช้เป็นส่วนลดได้ 15%
มาดูโอ้โห part ของห้องน้ำมี bathtub
ครับผม
มีการดีไซน์ตรงนี้เนาะ
ครับ
ซึ่งข้างหลังของต่ออ่ะเราสามารถ ทำไอ้ partition ข้างหลังก็คือ
ใช่ครับมันสามารถเลื่อนเลื่อนจากตรงนี้มาปิดตรงนี้ได้ คือดีไซน์ของห้องมันจะเป็นแบบ open
อืม
ซึ่งมันจะทำให้ห้องมันโปร่ง มันโล่งขึ้น
อื
อยู่ได้สบายขึ้น
ม
ครับผม
อืมอืมอ่ะแต่พูดถึง amenity กันนิดนึง
ครับผม amenity ที่นี่ของเรานะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
อ่ะ
จะเป็น amenity ที่ชื่อว่า Marlin Getz นะครับ เป็นแบรนด์ที่Le Méridien ใช้
อืม
นะครับ
อืม
จากนิวยอร์ก
อ
ครับผม ซึ่ง
ืม
ค่อนข้างหอม
นี่เป็น connecting ไปอีกห้องหนึ่ง
ถ้ามาเป็นครอบครัวครับ ก็สามารถ
อืม
เปิดประตูนี้ก็คือไปห้อง Grand Suite ได้
ก็จองห้องติดกันเลย
ครับผม
มากันอีกหนึ่งห้องอันนี้ room type อะไรนะต่อ
อันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นมา เรียกได้ว่าเป็น 2 เท่าเลยนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ห้อง Grand Deluxe มัน 48 ตารางเมตรใช่ไหมครับ
อืม อืม
อันนี้จะเป็นห้อง Grand Suite
Grand Suite
ใช่ ซึ่ง Grand Suite ของเราเนี่ยจะอยู่ที่ 103 ตารางเมตร
double ขึ้นมาเลยพื้นที่
double ขึ้นมาเลยครับ ใช่ครับผม
พอเข้ามาถึงปุ๊บเป็น living room
ใช่ครับผม เข้ามาถึงตรงนี้จะเป็น living room ซึ่งจะแยกกับ ตรงนี้ก็คือจะเป็น ส่วนห้องนอนแล้วก็เป็นห้องน้ำที่อยู่ด้านใน
นอน แต่
ครับ
พอตรง living room ก็มีระเบียงของ living room ด้วยซึ่งระเบียงก็ไม่ใช่น้อยนะระเบียงก็กว้าง
ใช่ครับ มัน เรียกได้ว่ามันเป็น living room ที่มีโซน dining
อืม
มีทั้งแบบ indoor
อันนี้
และแบบ outdoor
อ่า
ฝั่งนู้นห้อง Grand Suite อะครับเราจะมีเครื่องทำกาแฟจาก Illy ไว้ด้วยครับผม
มีแคปซูลให้ด้วยพอมีเครื่องปุ๊บก็มีแคปซูลให้เลยอันนี้คือส่วนของห้องนอนซึ่งอันนี้เป็นเตียงใหญ่แล้ว
ใช่ครับ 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 เป็นเตียง king ครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นprimary bedroom ก็คือจะเป็นเตียงใหญ่
คือระบบห้องก็คือกว้างมากแล้วดู
ใช่ครับ
มาดูชามนี้ดีกว่า <laughs> เรียกเป็นชามก็แล้วกัน
ด้วยความที่เขาเป็น open concept
อืม
นะฮะ ก็คือประตูมันก็จะเปิดได้กว้างขึ้น มันจะทำให้ห้องเนี่ยกว้างขึ้น
อ่ะ กว้างขึ้น
นะครับ แต่ความพิเศษของห้อง Grand Suite เนี่ยคือทุกห้องเนี่ยเรามีอ่างอาบน้ำนะฮะแต่ของ Grand Suite คือเขาจะเป็นอ่างทรงกลม
อืม
ขนาดใหญ่นะครับ
อืม
ซึ่ง
เพราะว่าห้องนู้นจะเป็น
ส่วน ฮะ
bathtub ทรงธรรมดา
ใช่ครับ
แต่อันนี้เป็นแบบทรงใหญ่
ใหญ่เลยใช่ครับ ก็คือเป็นแยกส่วนเป็นห้องน้ำเป็น shower เป็น rain shower ครับผม
ก็อย่างที่ต่อบอกไปทุกห้องคือเห็นวิวสนามกอล์ฟ
ใช่ครับ
ก็ถือว่าเป็นอีกห้องหนึ่งที่ถ้าใครมาแล้วบอกว่าชอบห้องแบบเป็น grand ใหญ่ๆอะไรอย่างนี้ อันนี้น่าจะตอบโจทย์
ครับผม
อันนี้จริงๆเป็นอีกหนึ่ง room type ใช่ป่ะต่อ
ใช่ครับ จริงๆก็คือเมื่อกี้ที่เราไปดูห้อง Grand Suite มานะฮะ อันนี้ก็คือเราพากลับมาดูGrand Suite อีกครั้งหนึ่งแต่ว่าจะเป็น Grand Suite ที่เป็นแบบ Garden Access
ข้างหลังก็จะเป็นแบบสวน
ใช่ครับ
สีเขียวแบบ
ใช่
สวนด้วยทะเลสาบด้วย
ใช่ ซึ่งจะติดกับสนามกอล์ฟก็คือให้ความรู้สึกที่ใกล้กับธรรมชาติเข้าไปอีก ซึ่งข้างหลังก็ตรงนี้ก็จะเป็นสำหรับเป็น sunbed สำหรับนอนเล่นได้เลย
ชิล
ใช่ครับ
คือชิลมากเลยนะรีสอร์ทเนี้ยต้องคนแบบว่าว่างๆแล้วก็แบบว่ามา chill relax อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ ของห้อง Grand Suite นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าจองเป็นห้อง room type นี้มาครับ ห้อง room type เนี้ยมันจะมาพร้อมกับอาหารเช้า มาพร้อม breakfast เลย แล้วก็จะเป็นสิทธิประโยชน์ของตัว Golden Hour ที่Latitude Bar ครับผม แล้วก็มีสิทธิประโยชน์ในการใช้ laundry ซักผ้าได้นะครับ วันละ 2 ชิ้นต่อท่านฮะแล้วก็มี refreshment อะไรอย่างเงี้ยครับ คล้ายๆว่าเป็น club benefit ที่รวมมาเลย
อ๋อเป็น club benefit เราเรียกว่า
ใช่ครับ
club benefit
ครับแล้วเรียกว่าสิทธิประโยชน์พิเศษครับ
เฉพาะ room type นี้
ครับผม แต่ว่าเราจะมีห้อง Grand Deluxe แต่ว่าได้สิทธิประโยชน์นี้เหมือนกัน
ตอนเข้าเมื่อกี้เราลืมดูมุมนี้ไป เป็นมุมแบบพิเศษแต่งตัว
ครับ ใช่เหมาะมากสำหรับคนที่มีชุดมาเยอะๆ และต้องการที่แบบว่าเฮ้ยดู look ให้ complete อะไรเงี้ยครับ
ดูหน้าดูหลังดูหน้าดูหลัง
ถูกต้องก็คือจะมีเป็นส่วนโซนตรงนี้ที่เป็น walk in closet ครับผม
ซึ่ง space ก็เยอะอีกเหมือนกันนะตรงเนี้ย
ใช่ครับ
อ๋อคือแบบเพราะว่ามุมนี้วางกระเป๋า
ใช่แล้ว
ใช่ไหมอันนี้ข้างในมีทุกอย่างอะ safety box bathrobe เตารีด
ใช่ครับ ใช่ครับผม ประตูตรงนี้ก็คือปิดได้ทั้งสองด้านเลยครับ
ก็เรียกว่าเป็นอีก part หนึ่งของซึ่งมันอยู่ในห้องน้ำเนาะ
ของห้อง Grand Suite ใช่ครับ
มันทะลุได้จากห้องน้ำ
ทะลุได้ครับ เดินทะลุได้เลย
แล้วสำหรับใครที่มาแบบมี flight บินจากสุวรรณภูมิแบบเช้าๆหรือว่าค่ำๆก็ดีเลยอันนี้ใช่ไหมเป็นรถ shuttle
ใช่ครับ เป็นบริการ Shuttle Service ของโรงแรมเราครับ ซึ่งไม่ต้องกลัวจะตกเครื่องนะครับ เพราะว่าเรามีบริการตลอด 24 ชั่วโมง ทุกๆ ครึ่งชั่วโมงครับผม
แต่ต้องแจ้งโรงแรมก่อน
ใช่แจ้งล่วงหน้าก่อนครับผม
ไม่ได้มีแค่ไปสุวรรณภูมิเท่านั้น
เราจะมีรถที่พาคุณลูกค้าไปส่งที่ ถึง BTS อุดมสุขนะฮะแต่ว่า drop แรกเนี่ยจะเป็นที่เมกะบางนาก่อน แล้วก็ไปส่งที่
แล้วก็ BTS อุดมสุข
อุดมสุข
โอ้นี้แขกจะไปช้อปปิ้งก็ได้
ครับผม ได้ครับ
หรือจะเข้าเมืองด้วย BTS ก็ได้
ได้ครับ
วันนี้สบายเลย
สบายเลยครับ
เผื่อใครแบบบินมาแล้วแบบ jet lag แล้วอยากจะพักผ่อนอยากจะแบบว่าผ่อนคลายนะคะ ที่นี่เนี่ยเขามีสปาด้วยนะคะ แต่ว่าจะมีเมนูอะไรสปาชื่ออะไรยังไง นี่ต้องถามจากน้องแอนเลย สวัสดีค่ะน้องแอนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะค่ะ
ตกลงสปาเขาชื่ออะไรนะ
สปาเราชื่อ X Pro Spa ค่ะ by Le Méridien Suvarnabhumi นะคะ
โอ้โห เมนูที่นี่มีเมนูนวดอะไรยังไงบ้าง แล้วก็คอนเซปต์เขาเป็นยังไงบ้างคะที่นี่
จริงๆต้องขออนุญาตอธิบายเริ่มแรกเลยนะคะ จริงๆของเราเนี่ยจะมีตัว Signature Menu นะคะ Signature Menu เราที่ Popular มากๆเลยก็คือDiscovery นะคะ Discovery เนี่ยจะเป็น treatment ที่ผสมผสานกันระหว่างการนวดไทยแล้วก็นวดน้ำมันค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะให้แขกได้มาทดลองแล้วก็เขาได้ลองนวดไทยด้วย มีการยืดเส้น มีการ stretching นะคะ แล้วก็ยังผสมการนวดน้ำมันลงไปด้วย ซึ่ง
แบบกด
ก็ใช่ เป็นที่แบบ ชื่นชอบของแขกมากๆเลยทีเดียวค่ะ
อ๋ออันนี้มันยาวแค่ไหนจ๊ะ
อันนี้ 90 นาทีเลยค่ะใช่
90 นาทีอ๋อเพราะมันผสมสองอย่างเนอะมันต้อง
ใช่ถูกต้องค่ะ
ยาวนิดนึงพูดถึงสปาก่อนว่าเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงอะ
อ๋อ สปาเราเปิดเที่ยงนะคะ แล้วก็ปิด4 ทุ่มค่ะ
4 ทุ่มคนนอกเข้ามาใช้บริการได้ไหมคะ
ใช่ ได้เลยค่ะ ยินดีต้อนรับเลย
ขอเพียงจองก่อน
ใช่ จองก่อนนิดนึงเท่านั้นเอง
เพียงจองก่อน เนาะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาดูไลน์บุฟเฟ่ของที่นี่กันบ้างดีกว่าค่ะ เดี๋ยวให้เชฟอาร์มพาลุย
ได้ครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะโอเค วันนี้เราอยู่ที่Le Méridien Suvarnabhumi นะครับ เรามี Weekend Buffet Dinner ทุกศุกร์เสาร์ซึ่งวันนี้เราจะ
ศุกร์กับเสาร์2 วัน
ใช่ศุกร์กับเสาร์2วันนะครับ แล้วก็
ตั้งแต่กี่โมงกี่โมงเชฟ
6 โมงเย็นถึง4ทุ่มครับผม6โมงเย็นถึง4ทุ่ม
ค่ะ อ่ะ
นะครับ ซึ่งตัว วันนี้เรามีเป็น à la carte บุฟเฟ่นะครับ เป็นสไตล์ของ à la carte บุฟเฟ่คือเราทำให้ใหม่ทุกจาน
โอ
ใช่
้
ทำให้ใหม่ทุกจานคือเราจะไม่มีการทำทิ้งไว้ก่อน อย่างนั้นคือสั่งปุ๊บทำปั๊บ โอเค อย่างนั้นมากกว่านะครับ
station นี้ก็จะเป็น
พาสต้านะครับ
พาสต้า station เลย
ใช่ใช่ซึ่งจริงๆ ซึ่งสามารถ DIY ได้เหมือนกัน จะใส่กุ้ง จะใส่หอยเส้นอะไรซอสอะไรตามใจคุณลูกค้าได้เลย ใช่ อยากได้เผ็ดมากเผ็ดน้อย อยากได้ชีสเยอะๆ อยากได้เบคอนเยอะๆ ละเอียด detail เลยเหมือนร้านตามสั่งเลย อยากได้อะไร
ตามสั่ง
ใช่
ข้างหน้านี่คือเมนูแนะนำใช่ไหมเชฟ
ใช่ครับซึ่งเมนูแนะนำพวกนี้นะครับ โดยวันนี้เราจะมีเป็น seafood stew นะครับ ตัวนี้เป็น mackerel ตัวนี้เป็น black mackerel แล้วตัวนี้เป็น corn cream soup ซึ่ง เมนูพวกนี้เราจะ rotate ในทุกๆสัปดาห์
Station ถัดมาอันนี
ตรง้นี้ก็เป็น carving นะครับ โดยปกติคือเราจะ มีทีมเชฟเนี่ยเขาทำ carving ไว้ให้ เป็นตัวเขาเรียก signature
อ่ะ
ของแต่ละ week เช่น week นี้เรามีเป็นบาร์บีคิว pork rib
โอ
ใช่ กับตั้วที่เป็น spinach กระแตงนะครับตัวนี้ขึ้นมา
อืม อืม อืม
นะครับส่วนด้านหน้าก็เป็น side dish เป็นของทอดเล็กน้อยๆสำหรับกินคู่กับทาง clubbing ขึ้นมานะครับ
ใครชอบอะไรก็แนมไป
ใช่แนมไป ตรงนี้ทางลูกค้าสามารถตักเองได้เลย
แนมไป
ซึ่งไม่ต้องเป็นแบบทำใหม่ก็คือตักได้เลยทำให้เสร็จแล้วสามารถทานได้เลย
มุมนี้ว้าวมากๆเลยอ่ะ
ครับผมก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ on ice แล้วก็ซูชิซาชิมินะครับ มีทุกอย่างคือ on request ได้หมดเลย ถ้าเป็น on ice ลูกค้าสามารถคีบได้เลย ซึ่ง
อืม
เนื้อสัตว์พวกนี้เราปรุงสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ เรารับประกันความสดแน่นอนนะครับ ของหวานนะครับ โดยจริงๆ เรามีของหวานทั้งสั่งทำซึ่งตอนนี้เรามีเป็น special menu คือ Waffle Station สามารถ DIY ได้หมดเลย ดูตามเมนูจะเยอะมากนี่เลยครับ
อ่าแล้วก็เลือกเอาติ๊กติ๊ก
เครื่องเยอะมากๆเลย ใช่ ติ๊กติ๊กได้เลยอยากใส่อะไรอยากทำอะไร ซึ่งน้องก็จะทำให้วอฟเฟิลใหม่ๆเลย ทานคู่กับไอศครีมของเรานะครับเลอสกู๊ป
โอ้โหตาลายมากเมื่อกี้ดูลายบุฟเฟ่ย้ำอีกทีได้ไหมว่าราคาเท่าไหร่คะเชฟ
โดยปกตินะครับ regular ราคาคืออยู่ที่ 1,500 เน็ตนะครับผมแต่ถ้าแขก
อืม
in-house ของเราเราลดไปเลย 20%ใช่ขอแค่เพียงคุณเช็คอินพักที่เราเท่านั้นเอง
โห โอ้โห ลดเยอะนะ 20%นี่เยอะนะแล้วอะแล้วลายอาหารนี้เกินเรื่องมากลายอาหารเยอะมากคือพูดเลยว่าไม่ต้องกินมื้อกลางวันมาเรารีบมาเร็วเพราะเขาเปิดตั้งแต่6
ใช่ นะ <laughs>
โมง
ใช่ เปิดได้6 โมงครับ
ใช่ไหมแล้วบอกว่าจัดไปเต็มเต็มไปอ่ะอันนั้นเป็นเรื่องของลายบุฟเฟ่ต์แต่พูดถึงห้องอาหารของที่นี่มีกี่ห้องนะคะ
ที่นี่มีทั้งหมดถ้าเป็นห้องอาหารหลักก็คือมี International นะครับ ก็คือที่ Latest Recipe และห้องอาหารอิตาเลียนด้านล่างนะครับรวมถึงเรามีบาร์คือ
อ่า
Latitude Bar
อ่าก็สอง outlet หนึ่งบาร์
ใช่
ใช่ไหมอันนู้นเป็นอะไรร้านอาหารอิตาเลียน
เป็นอิตาเลียนครับใช่ ชื่อฟาวล่า
แต่ว่าไม่ได้เปิดทั้งวัน
ไม่ได้เปิดทั้งวัน เปิดเฉพาะช่วงเย็นครับดินเนอร์
ถ้า all day dining
คือที่นี่เลย เปิดตั้งแต่เช้ายัน4
ที่นี่
ทุ่มใช่
อืม อ่ะเมื่อกี้ลายบุฟเฟ่ต์ไปแล้วแต่ถ้าเป็นเมนู signature ไม่ต้องห่วงเราให้เชฟคัดสรรมาแล้วว่าเชฟช่วยเฟ้นมาหน่อยว่ามาแล้วเมนูอะไรต้องชิมอ่ะเริ่ม
โอเคนะครับ เราเริ่มด้วยเมนู signature ที่เป็นอาหารหลักก็คือข้าวผัดปลาสลิดนะครับ
อื
ซึ่งจริงๆเราได้แรงบันดาลใจ
ม
ซึ่งจุดที่ตั้งแรมเราจริงๆ คือสมุทรปราการนั่นเอง
อืม อืม
ซึ่งใครก็รู้อยู่แล้วว่าปลาสลิดต้องมาจากไหน บางบ่อ
บางบ่อเออ
เราเลยเอามาทำเป็นเมนูที่รังสรรค์เพื่อใช้วัตถุดิบที่อยู่ในละแวกของโรงแรมของเรา และชูความเป็น
อ่า
พื้นบ้านขึ้นมานั่นเอง ซึ่งจริงๆเราใช้ปลาสลิดโดยที่เราไม่ใช่ปลาสลิดที่กรอบมาแล้ว เราเอาปลาสลิดมาแล่เป็นชิ้นจริง ๆ แล้วทอดใหม่ทุกจาน
ถัดมาเป็นอะไรดีคะเชฟ
ต่อมาเป็นของหวานนะครับทั้งสองตัวของเรานะครับ เริ่มด้วยจากชีสเค้กซึ่งเป็นขนม
อืม
ขึ้นชื่อของสมุทรปราการเหมือนกัน
อืม
เป็นขนมจากเราเอามาทำรังสรรค์ใหม่เป็น ชีสเค้กบวกขนมจากเลยเรียกว่าจากชีสเค้กขึ้นมา
จากชีสเค้ก
ใช่
เห็นไหมคนชอบชีสเค้กต้องนึกไม่ถึงว่าขนมจากสามารถเอามา
มา adapt มาทำเป็นรูปแบบใหม่รังสรรค์รูปแบบใหม่
อ๋อ
เพิ่มมูลค่ามันเข้าไป
จากชีสเค้กนะคะเป็นขนมหนึ่งละอันนี้ก็ยังเป็นขนมอยู่
ใช่เป็นขนมเพราะว่าเนาะมันเป็นของหวาน แถวนี้มีเยอะมะม่วงเอยขนมจากเอยซึ่งตัวนี้เราเป็นลอดช่องมะม่วง
ลอดช่องมะม่วง่
ใช
เมื่อกี้เราเหมือนเจอแวบๆอยู่ในไลน์
ใช่เรามีอยู่ในไลน์บุฟเฟ่ด้วยเผื่อใครอยากลองทานแบบ
แต่ว่า
include ในบุฟเฟ่แล้วอะไรอย่างนี้เราทำเส้นมาจากมะม่วง adapt เข้ามาใส่เนื้อมะม่วงเข้าไปกินกับน้ำกะทิโดยปกติเราจะมี2เวอร์ชันใส่น้ำแข็งใส
อ่า
หรือใส่คู่กับไอศครีมเจลาโต้ที่เป็นมะม่วง
อืม
ใช่มันก็จะมีความละมุนมีความดั้งเดิมคือกินกับน้ำใสหรือมีความแบบ adapt กินกับไอศครีม
มื้อเช้าที่นี่ก็เลิศเลยค่ะเดินผลักประตูเข้ามานี่แบบตาลายอีกแล้วเมื่อคืนนี้ตาลายกับบุฟเฟ่ต์ไปแล้วมื้อเช้าคือแบบอลังมากแต่ว่าเขามีเมนูพิเศษแต่ว่าจะมีเมนูอะไรให้เชฟเจี๊ยบอธิบายค่ะเราอยู่กับเชฟเจี๊ยบสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมเชฟเจี๊ยบนะครับผมวันนี้นะครับเรามีเมนูนำเสนอนะครับเป็น signature ของวันนี้นะครับเราก็จะมีเป็น ผัดไทยออมเล็ตนะครับผม
อื ม
แล้วก็มีไข่กระทะนะครับผมซึ่งเราได้ไอเดียนะครับมาจากยุคเก่าๆนะครับที่สมัยก่อนจะมีเป็นไข่กระทะซึ่งเราจะนำวัตถุดิบทุกอย่างมา mix รวมกันลงไปอยู่ในจานเดียวกันเลยนะครับตัวนี้เราก็ไส้ข้างในจะเป็นผัดไทยนะครับ
อ่า ไส้ข้างใน ไส้ข้างใน
จะเป็นผัดไทย
ไส้ข้างในเป็นผัดไทย
ครับ ไข่ของเรานี่จะ เป็นไข่ที่เลี้ยงด้วยฟาร์มปิดนะครับเป็นฟาร์มปิดนะครับผมเป็นไข่ปลอดืสารพิษนะครับผมตัวนี้นะครับ
อืม อ ม ค่ะ อ๋อแต่ว่าเมนูนี้อยู่ตลอดไหมคะหรือว่าเปลี่ยนไปเรื่อยคะเชฟ
จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ
ชิม
ได้ครับลองดูครับ
เห็นบอกว่าซอสก็พิเศษ
ครับ
อืม อืม
ครับ
คนมาต้องลอง
ต้องลองครับ มาที่นี่ต้องลองครับต้องให้ลองครับ
บอกเลย คนนอกเข้ามาใช้บริการได้ไหมคะ
ได้ครับผม
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
คือบุฟเฟ่ก็ได้
ได้ครับเราเปิดให้ครับ
breakfast ก็ได้ ค่ะก็เผื่อใครจะแบบว่าโฉบเฉี่ยวมาทางนี้แล้วแวะมาชิมโดยเฉพาะที่นะโอ้โห สุดยอดมาก
แนะนำครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณเชฟเจี๊ยบมากนะคะ
ลูกค้า ครับ ครับผมสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
เรื่องอาหารการกินจบยากมากโรงแรมนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้
ครับ ยังไม่หมด
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้เนี่ยคือจะมีการจัดทุกวันครับ
อืม
เขาเรียกว่า Golden Hour
อืม
ซึ่ง Golden Hour เนี่ยคือจริงๆแล้วโดยแบรนด์ Le Méridien เนี่ยเขามีช่วงเวลาที่เรียกว่า Golden Hour โดยเฉพาะ
อืม
คือ Golden Hour คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของวัน
อืม
ที่เราจะมาพบกัน
อืม
ซึ่งนั่นก็คือตอนเย็นนั่นเอง ซึ่ง Golden Hour ที่ Le Méridien Suvarnabhumi ของเรานะครับ จะมีการจัดเป็นตัว tapas bar ตรงนี้นะครับ ให้รับประทานกันตั้งแต่เวลา6โมงจนถึง2ทุ่ม
อืม 6 โมงถึง2 ทุ่มโดยประมาณ
ใช่ครับ ความพิเศษของตรงนี้ก็คือคุณลูกค้าจะสามารถทานได้ทุกอย่างเลย ในระยะเวลานี้นะครับ
อ่า
ซึ่งแพ็กเกจนี้เนี่ยมันจะรวมเครื่องดื่มด้วย 2 แก้ว
อ่ะ
ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของอันนี้ก็คือเวลาคุณลูกค้าจองห้องที่ได้สิทธิประโยชน์ด้วย ถ้าเกิดว่าเข้าไปในเว็บไซต์จะเจอคำว่า with benefit หรือห้อง Grand Suite
อืม
จะได้ตัวเนี้ยเข้าไปด้วย
สำหรับคนที่มองหาโรงแรมที่อยู่ใกล้สนามบินเนี่ยนะคะ ก็ลองเข้าไปค้นหาดูในเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันของ booking.com นะคะเขาก็จะมีโรงแรมรอบๆสนามบินเนี่ยเต็มเลยไม่ใช่เฉพาะ Le Méridien Suvarnabhumi นะคะ ก็จะมีโรงแรมอื่นด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยลองสามารถเข้าไป search แล้วก็ค้นหาเอาตามราคาก็ได้ตาม location บางโรงแรมอาจจะมีfree shuttle หรือไม่มีเนี่ยมันสามารถใช้ฟิลเตอร์ค้นหาได้หมดเลย มีอาหารเช้าหรือไม่มีอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สำคัญก็คือเวลาโรงแรมใกล้สนามบินเนาะทุกคนก็อยากจะได้เป็น free shuttle อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าบางทีมาถึงดึก หรือต้องแบบ flight เช้า แล้วถ้ามีรถบริการรับส่ง 24 ชั่วโมงแบบ Le Méridien เงี้ยก็แบบถือว่าสะดวกมากเลย ก็ลองเข้าไปค้นดูนะคะใน booking.com ค่ะ booking.com เองไม่ได้มีแค่จองที่พักนะคะ จริงๆ มีรถเช่าด้วย มีจองเที่ยวบินได้ด้วย หลายคนบางทีคิดว่า booking.com มีแต่พวกที่พักเนอะแต่จริงๆเขาก็จะมีครบทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ แล้วก็เข้าโปรแกรมของเขาเนาะ Genius Loyalty Program ค่ะ ซึ่งมันจะเป็นเลเวลต่างๆ 1 2 3 แล้วสิทธิประโยชน์มากมายเลยค่ะ ส่วนลดค่าห้องพัก 10-20% Early Check In Late Check Out หรือบางทีแบบบางโรงแรมไม่ได้มีฟรีอาหารเช้า แต่ก็จะมีฟรีให้สำหรับคนที่เลเวลแบบ 1 2 3 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็แล้วแต่แต่ละโรงแรมอาจจะให้สิทธิประโยชน์ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองถ้าใครแบบจองกับ booking.com ประจำก็ลองสมัครเป็นสมาชิกของ Genius Loyalty Program ดูค่ะ โอ้โห เกินความคาดหมายจริงๆค่ะสำหรับ Le Méridien Suvarnabhumi Bangkok Golf Resort and Spa นะคะ จริงๆ ตอนแรกเลยอ่ะคิดว่าแบบเอ้ยโรงแรมใกล้สนามบินน่ะเออคงแบบโอเคอ่ะมาแบบบางคนมาถึง flight ค่ำๆมาถึงแบบ flight เช้าๆ ก็มาพักอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ แล้วเปล่าเลย ใครที่อยากมา staycation mood แบบรีสอร์ทรีสอร์ทเราแบบเชียร์มากเลยให้แบบลองมาพักผ่อนที่นี่ดูค่ะ บางคนอ่ะบางทีอยู่ในกรุงเทพแล้วมันแบบอึดอัดแออัดอะไรอย่างเงี้ย mood ที่นี่มันจะแบบมีความโปร่งโล่งมีความรีสอร์ทข้างในคือต้นไม้ รูปปั้นสถาปัตยกรรมอะไรต่างๆนานาที่ชวนให้เรารู้สึกว่าเหมือนมาพักผ่อนนะที่นี่ แต่ที่ดีที่สุดที่เรารู้สึกว่าเราชอบนะ อันนี้ก็คืออาหาร อาหารเป็นจุดเด่นมากๆ ที่อยากให้ทุกคนมาลองก็คือบุฟเฟ่ค่ะดินเนอร์คืนศุกร์กับคืนเสาร์นะ คือแบบ เมื่อคืนแบบเกือบกลับห้องไม่ไหว เมื่อคืนคือแบบว่ากินสู้ตายมาก เพราะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ที่เหนือชั้นขึ้นมา เพราะว่ามีความ à la carte ในบุฟเฟ่เช่นบุฟเฟ่ทั่วไปเราเดินไปตักตักตักใช่ไหมอันนี้เนี่ยมีความ à la carte แทรกตัวอยู่อะแล้วแบบเรา สั่งแบบที่เราอยากกินได้ วัตถุดิบของเขาแต่ละอย่างคือดีมากๆค่ะ นอกจากตัวบุฟเฟ่ลายอาหารเช้า คือสุดยอดเหมือนกันค่ะรายอาหารเช้าก็ลองมานะคะ เหมือนเราวันนี้เราติดใจไอ้ผัดไทยอ่ะที่แบบอยู่ข้างในออมเล็ตอ่ะคือมันเป็นผัดไทยออมเล็ตที่แบบยังไม่เคยกินนะที่ไหนอ่ะแล้วจุดเด่นอยู่ที่น้ำซอส โหเลิศมากอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องซ้ำพรุ่งนี้กินซ้ำอีกอันนี้ แล้วก็สปาด้วยนะคะ ต้องลองคนนวดคือแบบถึงมากถึงเส้นไม่ใช่ถึงใจนะถึงเส้นมาก คือดีมากๆค่ะ จริงๆเขามีเมนูนวดเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ข้างในสปาสวยด้วย อันนี้ขอให้เข้าไปลองเลยก็คือเลิศแน่ๆ โดยรวมแล้วเนี่ยที่นี่เนี่ยให้มูดความเป็นรีสอร์ทที่ ไม่ได้เป็นโรงแรมที่แบบเอาไว้ต่อเครื่องเช้าเครื่องเย็นอย่างเดียวแต่ ถ้าใครอยากพักผ่อนขอให้มาที่นี่ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะบอกเราด้วยว่าที่ไหนน่าพักน่าเที่ยว เดี๋ยว Awaycation ไปสำรวจให้นะคะ วันนี้พาทุกคนมา staycation ที่อยู่แบบใกล้กรุงมากเลย ก็หวังว่าทุกคนจะลองตามมาเช็คอินที่นี่วันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ